เห็นปะ ยกนะครับ เห็นปะ เรียกเติมเข้ามา เห็นปะ ตัวนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบนะ เห็นปะ เรียกมาก็แวดเลยนะฮะ สวัสดีครับผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ F10 กันนี้นะครับมาจากเชียงรายนะฮะมาเซ็ตท่อเสร็จแล้วต้องการลูกเล่นที่แรงขึ้นเราก็เลยจัดกล่องคันเร่งไฟฟ้า iFit นะฮะโหมดที่จูนไปเมื่อกี้เป็นโหมด High Boost โหมด 3 เนี่ยขับสนุกตื้อติดเท้าคันนี้ไม่ใช่เครื่องยนต์เทอร์โบนะครับแต่ขับเสมือนเครื่องยนต์เทอร์โบเลยเรียกว่าติดเท้าแล้วก็สนุกมากๆไม่ส่งผลกับไฟ check engine โชว์นะครับสำคัญมากสำหรับรถยุโรปนะครับไม่มีการตัดต่อสายไฟเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ อันเนี้ย iFit นะครับคันเร่งไฟฟ้าเราใส่ได้ตั้งแต่ซูเปอร์คาร์นะครับยันอีโคคาร์ออด้งออดี้ R8 นะครับแลมโบผมก็ติดตั้งมาหมดแล้วเบนซ์ BM นี่สบายมากสนใจนะมาอาร์ทอซิ่งนะครับผม 6,000 บาทไม่แรงยินดีคืนเงินครับสำหรับคันเร่งไฟฟ้า iFit ขอบคุณครับ